ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแผ่น ระบายความร้อนนะครับ หรือว่า thermal pad นะครับ ที่คุณเห็นวางเรียงรายกันอยู่นี้นะครับ แผ่นระบายความร้อนตัวชิปแรมแล้วก็ ตัวภาคจ่ายไฟของตัวการ์ดจอนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนทาซิลิโคนใหม่นะครับ แกะตัวการ์ดจอเปลี่ยนทาซิลิโคนใหม่ ที่จริงผมทำคลิปเมื่อ สามสี่ วันก่อนนะครับทำไว้คลิปหนึ่งแล้ว อันนี้เป็น อี พี สอง ตอน สอง กันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากจะแกะการ์ดจอ ออกเปลี่ยนซิลิโคนใหม่นะครับ คุณควรต้องดูเลยนะครับ ดูไว้เป็น ตัวอย่างนะครับ สิ่งที่คุณควรจะระวังเลยนะครับ ก่อนคุณจะแกะการ์ดจอให้คุณดูประกันของการ์ดจอคุณก่อนนะครับ ว่ายังมีประกันเหลืออยู่ไหม ถ้ามีประกันเหลืออยู่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรเสี่ยงแกะนะครับ คุณให้ดูให้ดีนะครับ บางทีมันมีไว้มีอะไรปิดอยู่ที่ตัวน็อตนะครับ คุณแกะไปเมื่อไหร่ก็ประกันอาจจะขาดนะครับ ก็ ดูให้ดีนะครับ แล้วก็ สิ่งที่พึงจะต้อง ระวังและศึกษาก่อนนะครับ คือตัว thermal pad เนี่ยครับที่คุณเห็นวางเรียงรายนะครับ มันจะมีหลายขนาดนะครับ มันจะมี ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ คุณเห็นวางเรียงรายนี่ผมไม่ได้มาขายนะครับ ผมยอมรับเลยว่าผมสั่งผิดขนาดมานะครับ สั่งผิดขนาดมา วิธีการนะครับ หนึ่งเลยนะครับสำหรับ thermal pad นะครับ ให้คุณดูขนาด ของ thermal pad นะครับ ที่คุณจะใช้ว่า พอกับที่คุณจะใช้หรือเปล่านะครับ ตอนแรกผมสั่งมาแผ่นเล็กมันไม่พอนะครับ มันแปะแล้วยังไงมันก็ไม่พอ ผมต้องสั่ง แผ่นใหญ่ตามมา พอสั่งแผ่นใหญ่ตามมาใช่ไหมครับ คราวนี้มันเป็นขนาด มันเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ พอแปะไปแล้วมันใหญ่เกิน ใหญ่เกินนะครับ คราวนี้เราประกบพอว่าเรา ทาซิลิโคนแล้วก็แปะตัว thermal pad เสร็จใช่ไหมครับ ไอพอขันน็อตปิดเข้าไปใช่ไหมครับ ไอตัวการ์ดจอครับตัว ชิป จี พี ยู มันกับไอตัวหน้าสัมผัสที่ระบายความร้อนนะครับ มันเหมือนกับมัน แนบกันไม่สนิทนะครับ คราวนี้ความร้อนการ์ดจอมัน มันพุ่งขึ้นสูงผิดปกตินะครับ ที่พุ่งขึ้นสูงเพราะว่าตัว thermal pad ที่ผมแปะนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ให้คุณดูข้างก่อนนะครับ ให้คุณดู ขนาดนะครับสำคัญเลยนะครับ thermal pad ให้คุณดูขนาดนะครับ ให้คุณเอียงข้างดูก่อนนะครับ ทั้งตัวในส่วนของตัว ภาคจ่ายไฟ แล้วก็ตัวชิปแรมนะครับ ขนาดของ thermal pad เก่าของคุณนะครับ ขนาดประมาณไหนให้คุณกะประมาณดูนะครับ ในที่คุณเห็นในภาพนี้คือใหญ่เกินนะครับ เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมต้องมาเปลี่ยนเป็น ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ และ ศูนย์จุดห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ตัดใส่ดูนะครับ เสร็จแล้วก็ ปริมาณตัว thermal pad ที่คุณต้องใช้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ พอแกะเสร็จนะครับ นี่คุณจะเห็นไหมอันนี้คือภาคจ่ายไฟนะครับ นี่ภาคจ่ายไฟ นี่คือชิปแรมนะครับ คุณต้องกะปริมาณ thermal pad นะครับ ให้ พอกับที่คุณจะใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ไหนๆเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณสั่งมาน้อยเกินแบบผมตอนแรกอย่างนี้ครับ มันก็จะไม่พอนะครับ ไม่พอคุณต้องสั่งใหม่ คุณต้องเสียเงินหลายทอดนะครับ ผมนี่ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยเกือบ สองพัน นะครับนี่ แต่ว่าจริงๆมันมีหลายราคานะครับ คุณภาพก็ตามราคานะครับ แต่นี้ผมเลือกที่จะ สั่ง ของที่ว่า ดีมาเลยนะครับ ไหนๆก็เปลี่ยนทีแล้วนะครับ คราวนี้ครับให้คุณดูเรื่องปริมาณนะครับ thermal pad ที่คุณจะใช้ให้พอดีกับที่คุณต้องใช้นะครับ ทั้งส่วนภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ส่วนชิปแรมนะครับ การ์ดจอแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ อาจจะมากน้อยแตกต่างกันนะครับ แต่ให้คุณสังเกตดูจากของเก่านะครับ ให้คุณดูให้ให้เรียบร้อยก่อน คุณถึงค่อยสั่ง thermal pad มาของเก่า ถ้ายังของใหม่ยังไม่สั่งยังไม่มาของเก่าคุณก็ปล่อยคาไว้ก่อน เปลี่ยนแค่ ซิลิโคนตรงชิป จี พี ยู มันอย่างเดียวนะครับ สาเหตุที่อุณหภูมิมันขึ้นสูงผิดปกติของผมนะครับ เพราะว่าตัวเนี่ยครับ ตัวชิปมัน กับตัวไอ้หน้าสัมผัสเนี่ยครับที่ระบายความร้อนมันนะครับ มันไม่สัมผัสกันไม่เต็มที่นะ เพราะว่าไอ้ตัว ไอ้แผ่นนี่มันใหญ่เกินนะครับ คราวนี้ผมต้องเปลี่ยนให้บางลงนะครับ แล้วก็จุดสำคัญเลยนะครับสำหรับใครที่จะเปลี่ยนทาซิลิโคนตัวชิป จี พี ยู ใหม่นะครับ คุณต้องทาให้ทั่วนะครับ ทาให้ทั่วตัวชิปมันนะครับ ตัวชิปเนี่ยครับสีเงินเงินเนี่ยครับทาให้ทั่วนะครับ ทาให้ทั่วในปริมาณที่พอดีนะครับ ถ้าคุณทาไม่ทั่วนะครับ ถ้ากดเขาปิดไปแล้วขันน็อตกดไปแล้วนะครับ เกิดว่าตัวซิลิโคนมันไปไม่ทั่วตัวชิป จี พี ยู นะครับ ถ้าดวงแตกนี่ อาจจะไหม้ได้นะครับ ก็ คุณต้องดูต้องสังเกตให้ดูให้ดีนะครับ อันนี้ครับก็ เป็น อี พี สอง ตอน สอง กันนะครับสำหรับมือใหม่ควรต้องดูนะครับ ทั้งปริมาณตัว thermal pad ที่คุณต้องใช้นะครับ สั่งให้มาให้พอดีนะครับ แล้วก็ความหนาบางของ thermal pad นะครับ มันจะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ อันนี้ของผมมีครบทุกขนาดนะครับ ก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวการ์ดจอนี่ก็คงไม่พ้น สาม ขนาดนี้นะครับ แต่ของผมนี่รู้สึกว่า หนึ่งจุดห้า จะ ใหญ่เกินนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวผมก็จะตัดแปะใหม่นะครับ ไอ้ของเก่านี้ผมไม่ต้องลอกออกทิ้งนะครับ ก็เสียเงินฟรีไป แต่ไม่เป็นไรครับ ซื้อความรู้นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ อ๋อ แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะครับว่า ตัว thermal pad นี่ปิดที่ชิป จี พี ยู ได้หรือเปล่า อ่า ผมถามพวกในกลุ่มคอมมานะครับ เขาว่าได้ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันนำความร้อนไม่ดีเท่า ตัวซิลิโคนหลอดนะครับ ในในส่วนของชิป จี พี ยู เนี่ยนะครับ ไอตัวแผ่นนี่เห็นเขาว่าได้เหมือนกัน แต่มันจะนำความร้อนไม่ดีเท่า ตัวซิลิโคนหลอดที่เราบีบนะครับ ให้ดีให้ใช้เป็นซิลิโคนหลอดนะครับ ในส่วนนี้ของใช้เป็น thermal pad เอา นะครับ ส่วนของทั้งภาคจ่ายไฟแล้วก็ ตัวชิปแรมมันนะครับของการ์ดจอครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ ผมลืมพูดไปอีกนิดนึงนะครับสำหรับ ใครที่เปลี่ยนซิลิโคน ตัวการ์ดจอใหม่แล้วก็แปะ thermal pad ใหม่นะครับ ออพอคุณประกบกลับมาเสร็จเรียบร้อยต่อสายไฟอะไรเรียบร้อยนะครับ ให้คุณลองใช้งานดูนะครับ ให้ลองใช้โปรแกรมวัดอุณหภูมินะครับ คุณใช้งาน ถ้าใช้งานตามปกตินะครับ เปิด YouTube Facebook มันจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ให้คุณลองรันเกมอะไรขึ้นมานะครับ รันเกมอะไรขึ้นมาสักเกมนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมพวกวัดอุณหภูมิมันดูนะครับ ว่าอุณหภูมิการ์ดจอ ขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ขึ้นผิดปกติไหม ถ้าผิดปกตินะครับ อาจจะมาจากตัวเนี่ยครับ ตัวชิป จี พี ยู กันหน้าสัมผัสเนี่ยครับ ตัว ระบายความร้อนมันนะครับ อาจจะคุณขันน็อต สี่มุมนะครับ ไม่ทั่วกัน วิธีขันน็อตนะครับ ให้คุณขันทีละมุมก่อนนะครับ มุม ซ้ายบนก่อน แล้วก็มามุมขวาล่าง สลับขันน็อต ซ้ายบนเสร็จแล้วก็มาขวาล่าง แล้วก็มาขวาบน แล้วก็มาซ้ายล่างนะครับ ขันให้น้ำหนักประมาณเท่าๆกันนะครับ เพื่อให้ตัวชิป มันกับไอตัว ไอตัวไอเนี่ยครับไอ heat pipe มันนะครับไอตัวระบายความร้อนมันสัมผัสกันดีนะครับ อาจจะมาจาก ตัวชิป จี พี ยู กับตัวไอระบายความร้อนมัน สัมผัสกันไม่ทั่วนะครับ อาจจะไม่สนิทนะครับ ขันน็อตไม่สนิท ขันน็อตไม่น้ำหนัก ไม่พอดีกันนะครับ หรือว่าถ้าเจอแบบผมก็คือแผ่น ตัวแผ่นระบายความร้อนนะครับ หนาเกินครับ มันหนาเกินคราวนี้มันก็ไอตัวนี้มันก็ไม่ ไม่สัมผัสกันนะครับ ก็ลองยังไงอย่า วางใจนะครับ ถ้าร้อนนะครับให้ปิด หยุดการใช้งานแล้วก็ ลองมาดูใหม่นะว่าคุณขันแน่นดีไหมขันน้ำหนักเท่ากันไหม ไอตัวชิป จี พี ยู กับไอตัว ไอตัวระบายความร้อนมัน สัมผัสกันดีไหมหยอดซิลิโคนทั่วชิป จี พี ยู ดีไหมหรือว่าไอตัว ไอตัวเนี่ยครับ thermal pad ใหญ่เกินไปไหมขนาดหนาเกินไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีตัว thermal pad นะครับ ไม่มี ไม่มีก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ ก็ใช้ของเก่าไปนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนก็สั่งมานะครับ ใน ไอพวก Shopee Lazada อะไรมีขายอยู่นะครับ คุณภาพตามราคานะครับ มีตั้งแต่รุ่นถูกยันรุ่นแพงนะครับ ที่คุณเห็นกองๆอยู่นะครับ เกือบ สองพัน นะครับ เพราะว่าสั่งมาทั้ง ไม่พอดีแล้วก็ผิดขนาดนะครับ แต่ผมเลือกที่จะใช้ของดีก็แพงหน่อยของถูกๆก็มีนะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ ก็รบกวนฝากกดติดตามนะครับสำหรับมือใหม่อยากจะแกะการ์ดจอออก เปลี่ยนซิลิโคนเองนะครับ คุณควรต้องดูนะครับ จากประสบการณ์ตรงนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ